ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งปิดหนีไปไหนครับ วันนี้จะพามาบินเที่ยว ใช้เวลาแค่ สาม นาทีกว่าๆเอง เป็นคลิปสั้นนะครับ เป็นคลิปพาบินโดรน พาดูมุมสูง เนี่ยนะครับที่ท่านเห็นเนี่ยนะ ผมกำลังพาบินขึ้นอยู่ที่สูงเลย เนี่ยที่อยู่ในเห็นอยู่ในเฟรมกล้องเราเนี่ยนะครับ สี่ไร่กว่านะ เออ ที่ดิน สี่ไร่กว่า ติดถนนนะครับ แล้วถนนก็ติดคลองนะครับ อยู่ที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ หมดเนี่ยขายยกแปลงอ่ะ หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านเอง หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านเอง เห็นไหม เห็นถนนไหมครับ เห็นถนน เห็นคลองไหม มันมีถนนนะครับ มีคลองแล้วก็มีถนนแล้วก็มีคลองเห็นไหม น้ำเต็มฝั่งในตอนนี้นะครับ เห็นไหมฮะ บรรยากาศนี่ก็ถือว่าโอเคร่มรื่นอยู่ในระดับหนึ่งเลยอะนะ แปลงนี้ห่างจากกรุงเทพประมาณ ร้อย กิโลเอง ขับรถชั่วโมงครึ่งก็ถึงแล้วนะครับ ห่างจากตัวจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยประมาณสัก สิบห้า กิโลเนี่ยนะฮะ อยู่ข้างหน้าท่านเนี่ยแหละครับ แต่แปลงนี้มันจะมีน้ำไฟมีนะ แล้วเพื่อนบ้านเห็นไหม เห็นหลังคาบ้านไหมครับ พึบพับเลยอ่ะ เพื่อนบ้านนะครับ เต็มไปหมดเลย ข้อเสียเนี่ยที่ในสายตาผมเนี่ยมันต่ำกว่าถนนเนี่ย ที่เราอะนะ ต่ำกว่าถนนก็ประมาณสักหน้าอกอะ ประมาณนั้นนะครับ อาจจะต้องถมดินเอาหน่อยแล้วกัน เพราะว่าที่โดยทั่วไปเนี่ย เวลาถนนข้างคลองเนี่ยเขาจะถมสูงไงนะครับ ที่มันก็เลยต่ำ แต่ที่เราทั่วๆไปเนี่ยก็จะเท่ากับเพื่อนบ้านนะฮะ เนี่ยนะครับ ไฟฟ้าผ่านหน้าที่เลยนะครับ แล้วแปลงเนี้ยนะ มีที่ว่างเหลือเยอะเลยท่านหน้านะครับ คือพูดง่ายเลยเขตถนนเขาเว้นไว้เยอะนะครับ ใครสนใจก็ลองดูเป็นโฉนดคุดแดงด้วยนะนะครับ แล้วก็แปลงนี้นี่น้ำไม่ได้ท่วมนะครับ ถึงอยู่ใกล้คลองน้ำนี่ก็น้ำไม่ได้ท่วม เนี่ยหมดนี่เลยนะครับ เรามาดูมุมสูงกันก็จะเห็นอย่างนี้เลยบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะ สนใจแปลงนี้นะครับ ติดต่อแอดไลน์ผมก็ได้ ไอ ดี ไลน์ผมก็ S I B O Y เลขแปด S I B O Y เลขแปด แอดไลน์มาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งคลิปให้ชมนะครับ <coughs> เป็นคลิปเต็มๆอ่ะที่ไปไปเดินกันมานะครับ ส่วนเบอร์โทรผมก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้า นะครับ ถามว่าแปลงนี้เหมาะยังไงเหรอ หนึ่ง ใครที่ชอบแบบบรรยากาศใกล้คลองน้ำ ห่างจากตัวตลาด ห่างจากชุมชนไม่มาก แปลงนี้เหมาะนะครับ ถ้าไม่พูดถึงเรื่องถมดินนะ มันต้องถมดินเอาหน่อยละ มันสูง ถนนมันสูงก็เกือบหน้าอกอะนะ ก็ประมาณเมตรกว่าๆนะครับ สอง มาทำโคกหนองนาได้ โคกหนองนาคือมาขุดบ่อ เอาดินในบ่อมาถมที่ เก็บน้ำในบ่อนะครับ แล้วก็มาปลูกพืชไร่พืชสวนโดยทั่วไปนะครับ หลังบ้านเราเป็นมีบ้านหลังเล็กๆสักหลังนึงนะครับ หลังบ้านเราก็เอาไว้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะครับ ปลูกต้นมงต้นไม้ได้บ้างนะครับ ก็ถือว่าขนาดกำลังพอเหมาะพอควรนะนะ สี่ไร่กว่านะครับ เฉลี่ยราคามันก็ไม่ได้ไม่ได้ต่ำไม่ได้สูงมาก แต่ผมกำลังจะบอกนะครับว่าจุดเด่นของเขาคือ น้ำมันมีเยอะนะครับ แล้วก็มันติดถนนนะครับ แล้วมันก็ไม่ไกลกรุงเทพมากนะครับ และอีกอย่างหนึ่งคือประวัติแถวนี้น้ำไม่เคยท่วม อ่ะ ลองดูครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก อาจจะไม่ใช่แปลงที่ดีที่สุด แต่ผมมองว่าเป็นอีกหนึ่งแปลงที่ น่าจะจับใส่ตะกร้า แล้วก็สามารถมาคัดกรองเป็นตัวเลือกของท่านได้ อ่ะโอเคครับผมให้ข้อมูลท่านเพิ่งพื้นฐานเพียงเท่านี้แล้วกัน สนใจยังไงก็บอกไลน์อีกครั้งหนึ่งนะ at sign ก่อนนะพิมพ์เครื่องหมาย at sign อ่ะไอตัว A หางหางม้วนอ่ะนะฮะเขาเรียกว่าเครื่องหมาย at sign at sign B O Y เลขแปดแล้วกันเดี๋ยวจะได้ชมคลิปเต็มนะครับอ่ะไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีทุกคนเลยนะครับ เสียงแหบนิดนึงวันนี้ สวัสดีครับ